อุ้ยงามบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการขยายนะครับ ผมก็เฮ็ดไว้หลายแล้วล่ะนี่ ขยายพันธุ์จากใบครับ อันนี้คือเขาเริ่มจะงอกออกมาเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่เป็นต้นแล้ว อันนี้คือเป็นต้นแล้วครับ เป็นต้นขึ้นมาแล้ว ยังบ่ทันได้เอาสีอื่นมาใส่ครับตัวนี้บ่อนี่จะเป็นสีสีม่วง สีม่วงสวยงามเลยครับ เห็นบ่ตัวนี้ก็เริ่มออกมาแล้วครับ ในบ่อนี่ก็จะเลี้ยงเป็นปลาหางนกยูงครับ เพราะว่าย่านยุงมาไข่ใส่ จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย อุ้ยกำลังหลายดอกครับ ตัวนี้ใบหน่อยนะจะขึ้นไหมบ่นี่ นี่โอ้แมนยีรีครับ เห็นบ่ นี่ มาจากใบ นี่คือใบเก่า <laughs> มันที่แยกออกจากต้นเก่าอยู่ครับ เห็นบ่ อ่ะบ่เด็ดก็ได้เด้อครับบ่เด็ดก็ได้บ่เด็ดเขาก็จะอยู่แนวนี้ล่ะมันจะเลี้ยงไปเรื่อยๆลงไต่ก่อนกำลังงามครับเขาก็สิเอาใส่กะละมัง เอาใส่ถัง ไปเพาะไว้ต่อนะครับอู้นี่เห็นบ่นี่กำลังหลายเลยครับนี่กำลังเยอะเลยพามาเบิ่งครับ กับวิธีการขยายบัวหรือว่าการปลูกบัวครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เฮาสิลดค่าใช้จ่ายในการซื้อได้นะครับสำหรับคนที่รักในการปลูกคุณนะดอกมันก็งามนี่ครับ ดอกสวยเด้ดอกตัวนี้ดอกสีม่วง ผมมีหลายอันนี้อยู่ มีสีชมพู มีสีโอ้หลายสีครับ เดี๋ยวจะมาลองเพาะไว้ ปลูกหอยอันเลี้ยงหอยพร้อมเลยครับนี่ เห็นบ่อันนี้หอยขั้นท้องนี่มันมาอยู่เองนี่ก็จะมีหอยอันนี้นะ หอยขมบานเท่านี่กำลังงามกำลังสวยเฮาก็จะได้เป็นดอกบัวงามๆจังซี่ละนะครับ ดอกบัวสวยๆงามๆจังซี่ละปลูกไว้ในโอ่งแดง โอ่งเก่าโอ่งแดงนะครับ ปลูกไว้ที่แรกว่าจะเอาเลี้ยงอันปลาดุก ไปไปมาๆกันเลย เป็นตัวนี้พี่น้อง เอาปลามาปล่อยด้วยครับเพอช่วงฝนตกแห้งๆเนี่ยเขาออกเบิดเลย <laughs> ที่แรกว่าจะเลี้ยงปลานำปลูกบัวนำไปไปมามาเหลือซ้ำนี่แหละนะครับปลาซิวกระโดดออกเบิดแล้วบุนี่ครับบ่เห็นมากินหยัง เหลือแต่ปลาหางนกยูงนี่ เหลือแต่ปลาหางนกยูงเอาเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ผู้ใดที่อยากลองเบิ่งการปลูกบัวการเพาะบัวด้วยใบนะครับ ใส่ใบครับตัวนี้บ่ได้ใส่กอใส่เงาใส่หยังเลย ขยายพันธุ์ด้วยใบนี่กำลังแตกกันมันจะเรื่อยกำลังขึ้นมาก็เฮ็ดเบิ่งครับมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเฮานะครับได้เบิ่งนี่หยังมันก็งามตัวละครับ เห็นบ่สวยงาม ตามท้องเรื่อง